วันที่ 4 นี้สนามกีฬาชนโคบ้านท่าหรั่งคลองหอยโข่งนะครับ คู่เอกพิเศษสุดครับ ระหว่างโหนดนเรศวรหรือว่าเจ้าเมืองนะครับนะ เจ้าเมืองชนะที่สนามบ้านท่ามีหลำนะครับนะ ประเภทฝีมือครับตัวนี้ ชนทุบชนแขวนชนเข้าปางครับ ไปเบิ้ลที่หนักๆ นะครับ ชนล็อกคอกอดซ้ายกอดขวา เดินอัดมัดทุบแขวนครับ หัวตรง จ่ายปลายเขาเจ็บๆ แม่นๆ นะครับนะ หลักก้มหลักเวียนหลักเปิดมาที่หนักๆ ครับ ประเภทแข็งแรงแข็งแกร่งครับ เหนียวดื้อทน มีหัวจิตมีหัวใจ ปอดใหญ่ใจมากเป็นทุกท่าครับสำหรับตัวนี้ ส่วนเรามาพบกับคู่ชนกันบ้างครับ โหนดงามปลายด้ามขวาน ปลายด้ามขวานล่าสุดเสมอมาจากที่สนามบางกล่ำนะครับนะ ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันครับ ประเภทฝีมือครบเครื่องเหมือนกันครับ ชนทุบชนแขวนชนยัดชนมัดเข้าปางครับ เดินดีไม่เล่าๆ นะครับนะ ชนเต้นๆ ครับ สไตล์คลาสสิกนะครับนะ ทิ่มหน้าเจ็บๆ ครับ กวัดเลี้ยวมัดต่อ ป่าวัวป่าตัวดีครับ หลักทุบหลักเบงหลักโอนไปที่หนักๆ นะครับนะ ประเภทแข็งแรงครับ ประเภทเหนียวดื้อทน มีหัวจิตมีหัวใจ ปอดใหญ่ใจมากครับ ตายๆ มีลูกอึดก๊อกสองก๊อกสามนะครับนะ คู่นี้ประเภทฝีมือครบเครื่องทั้งคู่ครับ ต่างตัวต่างแข็งแรงและเหลี่ยมดีกันทั้งคู่ครับ วัดกันที่น้ำเลี้ยงและฝีมือมันแน่ครับคู่นี้ อย่าลืมนะครับ มาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ทั้งสองฝ่ายครับ ข้อมูลผิดพลาดประการใด ขอโทษเจ้าของวัวทั้งสองฝ่ายด้วยครับ ใครมีข้อมูลไหน ความคิดเห็นใดทางใด ลองเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากดูวัวชน ปัดขวาไปหน้าภูควาย ช่องพี่บ่าวขึ้นชกมวยได้เลยครับ